ก็โอเคเดี๋ยว หน้าจอก็สวัสดีนะผมก็พบกับ Creeper TNT TH อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมก็วันนี้เนี่ยผม โอ้เราห่างหายกันไปนานมากเลยทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานมานานเพราะว่าเนื่องจากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนทุกคนมันก็เลยแบบว่าติดติด ติดติดขัดขัดนิดหน่อยทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างตึกที่แบบว่า มันดูง่ายที่สุดเนี่ยผมแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย นะครับผมเดี๋ยวเรามาสอนสร้างกันดีกว่ามาทุกคนเดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงนะ โอเคนะผมก่อนอื่นเลยผมก่อนที่จะสร้างตึกแบบไม่ง่ายนะผมประหยัดเวลานะผม ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียม4อย่างนั่นก็คือ หิน น้ำลาวาแล้วก็ ฟองน้ำนะผม ฟองน้ำเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยผมเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันได้เลยทุกคนคือขั้นแรกนะผมเราก็ต้องหาจุดที่เหมาะๆในการสร้างตึกสักก่อนนะทุกคน นี่อย่างตรงนี้นะผม เราจะใช้ความสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมเอาจะสูงประมาณนี้แล้วกัน อ๋อลืมบอกไปนะผมไอ้ตึกนั่นเนี่ยผมตึกนะอันนั้นผมก็ทำแบบเดียวกันเหมือนกันนะผมแต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่ว่าเราต้องมาตกแต่งตึกนิดหน่อยเนี่ยผม แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างแบบว่าไม่ตกแต่งตึกอันนี้ประหยัดเวลามากกว่านะผมขั้นที่2เนี่ยผมทุกคนจะสามารถใช้ความยาวเท่าไหนก็ได้นะผมถ้างั้นผมขอใช้ประมาณแบบ5x5แล้วกันนะทุกคนอย่างนี้ นับตรงนี้จุดกลางนะผมตรงนี้เราจะไม่ขอนับแล้วกันนะผมเราก็จะนับ อย่างนี้นะทุกคน1 2เนี่ย1 2 3 4 5 5 คูณ 5อย่างนี้ทุกคนแต่ถ้าความสูงอย่างนี้ ความสูงนี้มันจะต้องเหมาะกับ6 คูณ 6ไม่ก็7 คูณ 7นะทุกคน ดังนั้นผมขอ6 คูณ 6แล้วกัน6อย่างนี้1 2 3 4 5 6อย่างนี้นะทุกคน ต่อมาก็ทำแบบเดียวกันเลยนะผมแบบ6 คูณ 6 2 3 4 5 6แล้วก็1 2 3 4 5 6โอเคนับให้แน่ใจแป๊บนึงเดี๋ยวเราผิดถ้าเราทำผิดแม้แต่บล็อกเดียวมันจะเพี้ยนไปเลยทุกคนตึกอะ โอเค1 2 3 4 5 6โอเคอย่างนี้ทุกคน พอเราทำหินแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นยังไงนะให้มันเป็นแบบว่าเป็นแม่แบบเรียบร้อยทุกคนฉะนั้นเราก็เอาหินมาวางใส่ได้เลย ผมไม่รู้นะว่าไอ้ที่ผมวางไปมันจะโดนบ้านหรือเปล่า <laughs> มันจะโดนบ้านชาวบ้านหรือเปล่าที่ผมสร้างไว้ นะ อย่างนี้ทุกคน ชิบๆก็จะวางแบบแปลนไปเลยเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราวางเสร็จแล้วกันนะทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน เราวางอย่างนี้เสร็จแล้วเป็นแม่แบบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนต่อมาเราก็จะใช้ลาวาในการวางลงไปเลยนะทุกคน วางให้ครบบล็อกนะทุกคนถ้าเกิดไม่ครบบล็อกตึกเพี้ยนได้ทุกคน ตึกก็จะออกมาแบบว่าผิดเพี้ยนได้ มันจะตึกนี้มันใช้เวลาสร้างแบบเวลานิดเดียวก็จริงแต่ว่าจะเสียเวลาตรงที่ลาวาจะย้อยมาถึงให้ครบนะทุกคน เราวางอย่างนี้ต่อไปวาง อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนต่อไปเราก็รอเลยนะผมเราก็รอให้มันแบบว่ามาถึงพื้นก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปตรงที่มันถึงพื้นเสร็จแล้วนะครับทุกคน โอเคครับเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ลาวาก็ย้อยมาแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแบบต้องย้อยแบบนี้นะทุกคนถ้าเกิดว่ามันย้อยลงมาไม่ถึงหรือไม่ครบหรือถ้าเกิดพื้นตรงนี้มันมาไม่ครบเมื่อไหร่ทุกคนตึกเพี้ยนทันทีเราต้องให้มันครบถึงมาก่อนทุกคน อุ้ยหมูโดน หมูไหม้ไหมตายไหม ตาย หมู <laughs> เป็นหมูย่างเลย ต่อไปนะทุกคนพอเราวางลาวาเสร็จแล้วให้ลาวามันย้อนลงไปเสร็จเราก็เอาน้ำแล้วก็เทน้ำลงไปเลยทุกคน เทน้ำให้แบบให้มันแบบว่าให้มันให้ตรงนี้มันท่วมให้หมดเลยนะทุกคนให้มันท่วมหมดเลยนะ ทีนี้เราก็รอเลยนะผมรอให้แบบว่าน้ำมันเสร็จรอให้น้ำมันแบบให้ทำลาวาให้มันกลายเป็นหินอย่างนี้ทุกคน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน นี่เรียบร้อยเห็นแล้วจุดหนึ่งเพี้ยนมาจุดหนึ่ง รอไปสักพักนะทุกคน ประมาณนี้น่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวปรับเป็นเช้าแป๊บมันจะมืดแล้ว ตามเสร็จดี โอเค ต่อมานะผมฟองน้ำที่ผมบอกว่าเอามาทำอะไรก็เอามาทำอย่างนี้เลยทุกคน อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้ นี่ มันจะกำจัดน้ำไปแบบแป๊บเดียวเองนะผมก็หายแล้ว นี่ครับวิธีที่การสร้างตึกที่ง่ายที่สุดนะผมแล้วก็เร็วที่สุดด้วยนะผมใช้เวลาแค่5นาทีเองนะผมแต่ถ้าเกิดสร้างตึกแบบอย่างนั้นอันนั้นก็แบบว่าใช้เวลาแบบ5ชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่าจะต้องแบบ ผมแบบเสียเวลามาตกแต่งมาทุบหินออกนะผมแล้วก็วางกระจกเข้าไปแต่งไฟแต่งอะไรเข้าไปทุกคน มันอาจจะนานหน่อยถ้าเกิดตกแต่งนะผม ถ้าเกิดว่าเราสร้างตึกแบบเปล่าๆทุกคนบอกเลยแบบแป๊บเดียวเสร็จทุกคน บนตึกทุกคนจะสามารถเอาอะไรมาวางก็ได้เอาเบียคอนหรือเอาอะไรมาวางก็ได้ทุกคน อันนี้คือระดับ5x5ทุกคนตึกนี้ 5x5 นะครับผม ส่วนตึกนี้อันนี้ 6x6 ทุกคนอันนี้ 6x6 นะ มันจะดูบวมๆกว่าตึกนี้ไปหน่อยทุกคนนิดนึง ก็อย่างที่ผมพูดมาแหละมันแบบว่าสร้างผิดเพี้ยนนิดเดียวก็ตึกมันดูทรงผิดผิดเพี้ยนได้เลยแต่นี่คือผมตั้งใจมันเป็น 6x6 เลยทุกคน เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมสร้างตึกนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ก็เอ้ยเดี๋ยวผมลืมเลยลืมบอกเลยว่าข้างในเป็นยังไงทุกคน เดี๋ยวผมพุบเข้าไปนะ อุ้ยยังเป็นลาวาอยู่เลย ลาวายังตกไม่เสร็จ นี่ทุกคนข้างในก็จะประมาณนี้แหละทุกคน มันก็มีบ้างแหละที่มันจะมีรอยหินรอยอะไรแตกมาหน่อยนะผมมันจะมีรอยมานิดนึง เดี๋ยวแต่ว่ารอยแค่นี้เราก็เอาหินมาอู้ได้ เอาหินมาอุดเสร็จก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วทุกคน พอลาวาร้อยเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเราก็สามารถสร้างได้เลยทุกคนแบบตกแต่งภายในได้เลย ถ้างั้นก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนจบจริงๆแล้ว <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย เย้